มาค่ะ lifestyle by somsa จะแชร์ไอเดียนะคะ เนี่ยค่ะ สาวอวบอยากใส่ อ่า อยากใส่ อ่า สายเดี่ยวนะคะ สาวอวบ อันนี้คือคนทรงโตนะคะ คือคนทรงโต แต่เอวเล็กนะคะ ทรงโตแต่เอวเล็ก นึกภาพออกไหมคะ คือผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่แต่เอวอ่ะ เอวเล็กอะค่ะ ทีนี้เวลาเรา ดี ไอ วาย รูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเสริมมโหฬารเลยค่ะ คือคล้ายๆกับ อ่า ไซส์ ไซส์ double เอ็กซ์ แอล แล้วมาได้ไซส์ เอ็ม มาอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยต้อง อ่า เอาออกซึ่งสองเท่านะคะ อันนี้ต้องถ้าเข้าออก อันนี้เอวนะคะ ลงไปที่เอวจะเล็กลง เอวที่นิ้วครึ่งเองนะคะ เห็นไหมคะ สภาพถ้าหน้าอกใหญ่อะ เห็นไหมคะ นี่คือทรงใหญ่เอวเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เสริมผ้านะคะ ข้างล่างจะเล็ก ข้างบนจะใหญ่นะคะ อกเอวเล็กทรงโตนะคะ เนี่ย นะคะ เอวเล็กทรงโตต้องแทรกอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงรักแร้นะคะ รักแร้ เราแทรกอย่างนี้นะคะ แทรกผ้าให้คุณสุภาพสตรีนะคะ ลักษณะของการแทรกอก อกใหญ่เอวเล็กนะคะ ของคุณสุภาพสตรีค่ะ ป้ายยังไม่แกะเลย คุณแม่บอก ดูนะคะ วิธีแกะนะคะ เขาจะมีกระดุมอ่ะ คือช่วงนี้มโหฬารนะคะ ช่วงเอวเนี่ยค่ะ โอ้ช่วงช่วงหน้าอกค่ะ หน้าอกใหญ่นะคะ นี่คือลักษณะการแทรกผ้านะคะ แทรกผ้านะคะ แล้วก็เอวเล็กนะคะ เอวเล็กเราก็จะเสริมน้อยแต่ไอ้ไอ้หน้าอกบานเราต้องกว้างนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นี่คือการแทรกที่แบบ อกลูกค้าใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เอาให้กว้างเลยค่ะ นี่คือลูกค้าอกใหญ่เอวเล็กนะคะ อกอกสี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นในลักษณะต้องตกลงกันนะคะว่า ว่าลูกค้าจะเอาผ้าโทนอ่าสมมติว่าเป็นลายลายสก๊อตอย่างเงี้ยค่ะ ต้องถามลูกค้านะคะ ลายสก๊อตแดงขาวอ่ะ ว่าลูกค้าจะเอาโทนขาวหรือจะเอาโทน โทนแดงมันมีสองสีใช่ไหมคะ มันเป็นลายนะคะ ทีนี้ถ้าตกลงผ้ากับลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าโอเคว่าสีขาวก็สีขาวสีแดงสี เลือดหมูก็สีเลือดหมูอะไรประมาณนี้ต้องตกลงสีผ้าที่จะแทรกนะคะ ไม่งั้นเวลาลูกค้ามารับงานจะมีปัญหา ผ้านะคะ เพราะว่าค่อนข้างแทรกเยอะอะค่ะ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ